Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 26 เมษายน 65 นะครับ เป็นงวดประจำวันอังคารที่ 26 นะครับ งวดที่แล้วนะครับงวดวันที่ 25 นะครับเข้าอีกแล้วนะครับ 12 ล่างพิเศษนะครับ เข้า 12 ล่างพิเศษนะครับ นอกนั้นก็เฉียดไปแต้มเดียวนะครับ เหมือน VIP นะครับบอก 11 แต่บนนะครับ ไปแต้มเดียวนะครับ วันที่ 25 เข้า1นอยนะครับ เรามาดูวันที่ 26 นะครับซึ่ง ผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยเลยนะครับนอยละ2สูตรนะครับ ย้ำเลยนะครับว่าดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ สูตร2ตัวตรงไปกับบนล่าง มาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยพิเศษก็จะมีนะครับ 57 75 79 97 เด่น5วิ่ง7นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับ 36 63 64 46 เด่น3วิ่ง6นอย VIP นอย VIP ก็จะมีนะครับ42 24 73 37เด่น3วิ่ง4ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับ บางวันก็ออกสับกันไปสับกันมาเหมือนเมื่อวานนะครับวันที่12นะครับ วันที่25นะครับ12ออกล่างพิเศษนะครับ หรือใครที่ยังไม่มีตัวชอบอยู่ตรงนี้นะครับให้จับเลขเด่นเลขวิ่งผมไปใส่ ตัวเลขที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับ ตัวเลขของ สูตรผมนะครับมักจะผิดแต้มเดียวนะครับ มักจะผิดแต้มเดียวนะครับใครที่จับจุดได้นะครับก็คงจะรู้นะครับใครที่ดูประจำนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับผม